ฮือฮาหรูหรามากๆ คุณผู้ชมสำหรับ Huawei Mate X ที่เปิดตัวไปเมื่อวานนี้แต่ยังไม่ได้เปิดขายอย่างเป็นทางการนะคุณผู้ชมรอนิดนึงกันแล้วกัน Huawei Mate X จอพับได้ที่เขาบอกว่ามีอะไรยิ่งกว่าจอพับได้ เจ๋งกว่าตัวที่เปิดมาก่อนอย่าง Galaxy Fold หรือเปล่าคุณผู้ชม งั้นถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา จริงๆ ทั้งสองรุ่นที่เปิดตัวจอพับได้เนี่ยมันไม่มีความเหมือนกันเลยนะคุณผู้ชม จริงๆ มันมีความแตกต่างอย่างชัดเจนอ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่า Huawei Mate X นั้นเป็นอย่างไรบ้าง ออกแบบด้วยการพับจอแบบที่เราเรียกว่า Falcon Wing คุณผู้ชม ซึ่งการออกแบบแบบนี้จะทำให้เครื่องของคุณนั้นบางที่สุดนั่นเอง โดยลักษณะของตัวเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็นแบบสองจอแล้วกางออกมาเป็นจอใหญ่ ซึ่งจะแตกต่างจาก Galaxy Fold ซึ่งใช้จอเล็กหลังจากนั้นกางออกมาเป็นจอใหญ่อีกแบบหนึ่งนะคุณผู้ชม ดังนั้นถ้าให้เทียบกันจริงๆแล้วต้องบอกว่าตัว Huawei Mate X มีสองจอเล็กแล้วกางออกมารวมกันเป็นจอใหญ่แบบนี้มากกว่า จอแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าพับแล้วนะคุณผู้ชมจะมีขนาด หกจุดหก นิ้ว อัตราส่วน สิบเก้าจุดห้า ต่อ เก้า อีกจอหนึ่งนะคุณผู้ชมนึกภาพเวลาพับแล้วพลิกไป จอที่สองเนี่ยจะมีขนาด หกจุดสามแปด นิ้วนะคุณผู้ชมอัตราส่วน ยี่สิบห้า ต่อ เก้า นั่นเอง เมื่อกางออกมาคุณผู้ชมมันจะเป็นการรวมกันระหว่างสองจอนี้กลายเป็นจอที่สามนั่นเองกางออกมาแล้วได้ขนาด แปด นิ้ว และจอทั้งหมดเป็นจอแบบ โอ แอล อี ดี นั่นเอง ตัวเครื่องเนี่ยเมื่อพับแล้วนะคุณผู้ชมจะมีขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตร แต่ถ้าเกิดว่าคุณกางออกมาแล้วเนี่ยจะมีขนาดบางเพียงแค่ ห้าจุดสี่ มิลลิเมตรเท่านั้น และที่สำคัญเขาบอกมาเลยว่า จอของเราไม่มีติ่งด้วยนะจ๊ะคิคิผ่านเรื่องจอไปแล้วคุณผู้ชม เรื่องที่สองเลยก็แล้วกัน รุ่นนี้รองรับระบบ ห้าจี ด้วยคุณผู้ชมเป็น network ห้าจี โดยใช้โมเด็มที่ชื่อว่าเป่าหลงคุณผู้ชม เป็นรุ่น ห้าพันนะดุดก็ไม่มีข้อมูลตรงนี้มากมายไปกว่าการที่จะบอกว่ามันรองรับ ห้าจี ด้วยนะจ๊ะ ไปต่อข้อที่สามกันเลย Huawei Mate X ตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้อง สาม ตัวคุณผู้ชม ซึ่งเป็นกล้องที่พัฒนาร่วมกันกับ Leica แต่ไม่มีการเปิดเผยของสเปคนะคุณผู้ชม แต่ได้ไปสืบมาอีกแล้วนะ สืบตลอดว่าอาจจะเป็นเลนส์ wide เลนส์ ultra wide แล้วก็เลนส์ telephoto นั่นเอง และกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยสามารถใช้ตัวชุดเดียวกันในการถ่ายรูปได้เลยดังนั้นเท่าที่เราเช็คมารุ่นนี้ไม่มีกล้องหน้า แต่จะใช้กล้องหลังสามตัวในการถ่ายภาพเลย ผิดถูกยังไงแก้ไขให้ด้วยนะจ๊ะ ไปต่อข้อที่สี่กันเลย รุ่นนี้มีแบตเตอรี่สองก้อนเหมือนเดิมคุณผู้ชม เมื่อเอาสองก้อนนี้มารวมกันแล้วเนี่ยจะเท่ากับ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นั่นเอง ก็ถือว่าเยอะใช้ได้เหมือนกัน ไปต่อข้อที่ห้า รองรับการชาร์จไวที่น่าจะเร็วที่สุดในโลกแล้ว เท่าที่เราเคยได้ยินมา นั่นคือรองรับการชาร์จไวทั้งหมด ห้าสิบห้า วัตต์ โอ้โห เร็วมาก ชาร์จ สามสิบ นาทีได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อื้อหื จะเร็วอะไรปานนี้ Fast and Furious ชัดๆ และยังมาพร้อมกับ ยู เอส บี Type C อีกด้วย ข้อที่ หก คุณผู้ชมรุ่นนี้ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ตที่ดีที่สุดและแรงที่สุดตัวหนึ่งของโลกอย่าง Kirin เก้าแปดศูนย์ ที่มีจุดเด่นในเรื่องของความแรงและความชาญฉลาดในการใช้ เอ ไอ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอหรือการใช้งานทั่วไปนั่นเอง ข้อที่ เจ็ด รุ่นนี้จัดรอมมาให้เต็มๆที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ และสามารถเพิ่ม เอส ดี card ได้ด้วยนะจ๊ะ ข้อที่ แปด รุ่นนี้มาพร้อมกับ แรม แปด กิกนะจัดหนักจัดเต็มมากๆ แต่ Galaxy Fold นี่จัดมา สิบสอง นะ รุ่นนี้จัดมาแค่ แรม แปด เท่านั้นเอง แอบเสียดายนิดนึงเหมือนกัน ข้อที่ เก้า รุ่นนี้ยังมีสแกนลายนิ้วมืออยู่คุณผู้ชม และจะไปอยู่ตรงที่เดียวกับปุ่ม power และข้อที่ สิบ คุณผู้ชมราคาเปิดตัวมาแล้วที่ราคาสาวตื่นเต้นมาก ราคาเปิดตัวคือ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร เอาไปคูณกับ สามสิบห้าจุดสามสอง บาทต่อยูโร จะได้ราคาออกมาทั้งหมด แปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ บาทนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคุณผู้ชม ราคา แปดหมื่น บาทเท่านั้น คุณผู้ชมราคาเนี่ยแพงไปหรือเปล่า หรือว่าถูกไป หรือว่าสมเหตุสมผลแล้ว คอมเมนต์บอกนะดูข้างล่างนิดนึงก็แล้วกันนะคุณผู้ชม แล้วคุณผู้ชมชอบตัวไหนมากกว่ากันระหว่าง Huawei Mate X หรือว่า Galaxy Fold หรือว่าชอบตัวนี้หรือไม่ชอบยังไง คอมเมนต์บอกนะดูข้างล่างนิดนึงก็แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะดูก็คงต้องลำลาไปแล้วคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆแบบนี้จากทางรายการ StepGeek แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะจ๊ะบ๊ายบาย